สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดี FC ทุกคนพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องของคนไหนฟาร์มเด้อ
เขาเว้าสุดแน่
เอามึงเพิ่ม
ฮะ
เขาเว้าสุดแน่ผู้เขาเปิดกล้อง
หมดแล้วเราสบายดีโลด มาจัง
เอายังใส่น้ำตาลอยู่
ทันใจเนาะพ่อ
เฮ้ยใส่กัน บ่ได้ใส่ร้ายนะเอาหักเอาออกมา
กู
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันแซ่บๆเด้อ
สบายดีพี่น้องมากินข้าวผีได้วันนี้
แซ่บๆแซ่บๆ
บโลใจบโลครัวพี่น้อง
มาหายมือห้องบ่มากินข้าวเพื่อนหมู่บัดนี้
เออ เอาข้าวอีหยังก่อนเดี๋ยวนี้
ข้าว
ข้าว
มาแม่ข้าวปลาดุกสินะปลาดุกพัน
สงสัย
ก็ดู
ปลาดุกพันเลย
อืม
มาข้าวออกมาแต่กระทังเหรอพี่น้องบ่แม่นว่าข้าวอยู่ในใจดอก
ข้าวบนค้างไหวแล้ว
อืม
ที่เจ้าไปที่หล่อนำมาให้นะ
เอา
สั่งอี
สบายดีพี่น้อง
สั่งอีข้าวสิเอาคุดมาให้
เออตุกน่ะก็มันเนี่ยมันกิโล
ข้าวให้อยากจ่อยนะคนนะ มันเงิน
มันบ่ใช่ผมมันยังจ้อง
หมดมีตัวใหญ่ไม่เอาให้เขาเหมือน
มันอยู่
เอาไว้
ร้อยตัวเท่าไหร่
ว่า30คือกัน
ไปเลย
เขาว่ามาคุดขาย
ต้นงอก
เอาอร่อยหนึ่ง นั่นแม่แต่ของเขาน่ะ
เอาอะไรจะโตบอก เอาใส่ผักขาวน้ำเฮานะ
อืม
อร่อยหนึ่ง
เออเฮาก็ลืมถามแม่ ช่วงเขาเมื่อบันพ่นนาดีเนี่ยบ่ได้มีกี่หล่อนะแม่
อืม
ฮะ
มันคนดีนะบ่มี
มันมีกี่หล่อหรือเปล่า
โอ้
คือบ่เห็น ถ้าเห็นก็ห่าง
เอาบ่คุดบ่จ๊ะ
บ่มี
ๆนี่ก็สีห่างๆเวลา
อย่างอื่นนี่เยอะ
อืม
ได้ที่สุดในหน่อไม้กบนะก็แถวตีนพูนนะมึงก็ใจไปเดี๋ยวก็สวดนะ
อืม
คือบ่ได้กบมาค่ะ
เขามีของหน้ามันขี้เกียจแต่เขาบ่บ้าไกลๆบ่
เนาะ
อืม
แม่น แม่นนะตัวนี้
กินแบบบ้าแกง
ไม่ไหวแล้ว
แกงจะจีหล่อ
แกงยังอยู่
แกงปลาเนี่ย
แล้วแต่ที่เราอีก
อืม
โอ้ ไปว่า
ห่างเฮาอันน่ะ ผักอีตู่มันแหละ มันไปแกมกันกับผักอันนั้นบ่
บัวละพามยิ่งกัน
อืมยิ่งกัน
มันเป็นบัวละผ้า
อืมมันน่ะบ่แซ่บมันน่ะคิ้วๆเนี่ยนะ กับที่เราผัดขัวกับแกงต่างกันได้แกงผัดหยาบ
ก็แม่งเหรอ
อืมขัวนี่ผัดบ่หยาบ
เอ้าตีนสีก็บ่ออกบ่
อืม
ซื้อเพลง กินไปเลย
คันบอก คันขัวผัดคอย
มันถือแพง แต่ผู้เจ้าซื้อแล้วกิน
เอาก็เอาแต่ผ้าขาวน้ำ
หยอกบ่ใหญ่พามพี่น้องเลย
งอกเลือดใส่ห่อขาวก็ใส่ผ้าขาว
เขาอย่างไร100เขาไม่เอาใส่ผ้าขาว
ขัวเอา
แต่ห่อขาวน้ำใส่ผ้าขาวน้ำให้มันมาใหาย200เนาะ
อืม
ตัวบอกมาอื่นนี่แหละ
ผู้ละร้อยนะ
มึงขั้นนับหลายเตือแล้วนับใส่ช่องบอล
อืม นับสิจองมันโอ้ยมันสลาดแล้ว มือนี้มันยังมาหาตรงหนึ่ง เอาข้อตรงหนึ่ง
อืม อืม
ตอนนี้ทางหาซื้อหกซื้อเหนือหาเจ้ากินเรื่อย มันก็ว่า <laughs> ออกมันตื่นมาเรื่อยเนี่ยเด้อ
จักหน่อยร้านชายก็ลงมาอีก บอกอีน้อย
ครับ อืม มาด้วย
ลงมาอยู่เลยแล้วบัดนะ
อืมเลยเลย เลยไปอยู่นะ
เลยแล้วบัด
ขาพอซ้อนมาอีกกับอีนี่กันนะ เลยเลยไปเลย
ว่าพ่อกับแม่เขาปะกันแล้วก็เลยแล้วบัด
มา ไปอยู่ จะมาคืนมาอีกมาอีก สองห้าอนาคตไปเห็น
ก็มากกันยำบอกว่าเมื่อเนาะมันเสี่ยงเลย
เอามันมาเนาะบอกอีกับบัดนะ
อืม
มันใหญ่เลยได้รู้จักความ
ยังมันก็ได้ใช่ไหม ใช่ยังมันก็ได้บ่อือ
อืม
ได้ยังก็รีบรีบ ถ้ามันไม่เห็นแม่มัน
อืม
ใช่ได้เบิดทุกอย่าง
ล่างเฮ็ดกับเฮานะยังเป็น
โอ้ยเป็นเบิด
อย่างดำหน้า
ตลาดอีกอันนั้นนี่อันนี้อีเด้
อืม
มันนั่งถวยพ้นโต๊ะนะ นั่นแหละคือจะหัวกับวันนี้
คุณหอดมาแล้วห้องไหนนอกบ่เอง มันจะมาแบบ
เฮาล่างถ้วยแล้วเฮาจะมาห้ามเอากระโตกไปเมียนบัดนี้ถ้วยแล้วเฮาสิจับหย่างน้ำลัง เพิ่นโง่ไปหาถ้วยบ่เห็นว่าไหสักว่าซั่น
ทั้งแม่ก็ว่าลูกเป็นหยัง
อืม มาห้ามเป็นหยังมาห้ามเป็นหยัง ให้สักอยู่นอนไหนั่น เจ้าเอาถ้วยไปก่อนนะเฮาสิเมียนหมอ <laughs> เฮาจนเอาคืนไปเมียนห้องเก่า ให้หมอเมียนหมอจังเศร้า
จิตใจว่าซั่นเนาะ
อืม ห้องจะเอากระโตกแล้วหอยละสิโง่ปลาถ้วยเฮาไป เฮาล่างแล้วเฮาไปย่อมาเมียนนะหมอโง่ไปหาถ้วยบ่เห็น
ไผสิกินกับปูดิบ
อืมสิกินอยู่
นี่เนี่ย
ไม่รู้ก็งอสิ คุณเอามาคูณ
ไปละเอา
พี่ปอบนั่น
ที่ปอดไปบนแห่งนั่น
เข้าไปขึ้นนะดิ
อืม
โอ้ยเห็ด
ตาย
เฮ้ยต่อเลยง่ายเลยนะ
เขาไป
วะ
อืม มันจัดขึ้นมา
เขาเป็นไง เขาเป็นไงฮิปปี้
อืม
เป็นไรพูดได้
อืม
สองสอง
ท้องจอบหวานน้ำหลัง
โอ้นี่นะ
อืม
เฮาก็จักว่าสิตายบ่จังว่าซะ ถ้ากะว่ามันบ่ทันได้เบิดสูตรพุยหักไปว่านี่
อืม
เด้งได้กับบดีเด้อแต่จะใบเด้อ
บ่ได้เร่งไหนพุยธรรมดานี่พุยกาบังขุดนี่
เออหัวยัง อืม
ของพ่อน่ะใส่คุยเสือเดียวแล้วเลยนะพ่อ
ไปรู้
อืม
กาบังคุด
เคยใส่คุยจะเถื่อ
อืม
แม่นแล้วมันงามเฮ้ยอันนั้นมันก็อยู่โคกโน่นผู้โน่นอินมาไล่ผู้เขา
ผักแต่บานนี่ไปใกล้ฮะ ท่วม ใบยอดมันได้นั่งสัตว์ขึ้น
ของว่าฮิตนะ
อืม
น่ะ
งามงามห้องเล็กเด้
เฮาบ่ได้เร่งเฮาพุยธรรมดาหวาน
อืม
เขาคุยกันแล้วขาเรื่องนะ
16
มัน
16 8มันมีคุยเล็กน้ำ มันมีสองจำแนวพุ่น
มันบอกเรื่อง
กาบังกุดนี่ก็มีคือกันนั่นแหละตามพลังคือกันนั่นแหละ
อืม อืม
เออ มีได้
ตั้มมาหุงเหิม
เอาบ่อน้ำมันมานี่สิขวด
อือหือ มาหุงเหิมเต้น
บ่เอาเฮาสิเอาเอง ไปแล้วบัดนี้ บ่ไอ้ข่อยเด้อ
อืม
มาหุงมัน
ตกกินหน่อยเจน
เรื่องกูลองมั้ง
เอาเลยเอาไปเลยชุย โอ้สิไปด่านทางในบ้านสิใกล้นะใกล้จ้ะ
โอ้ บีบน้ำพุ่นละ
อืม
น้ำอนามัยโลด นี่นะน้ำอนามัยนี่ป่ะ
ผมคุณนะ
พูดลงไปแล้วพูดสิเบิ่ง
ผมสับ
เบิ่งผัดกินนะบ่ได้เบิ่งซื่อ
โอ้ยเอาลีเดอร์ซีได้บอกโลดกูสิไปแล้ว
ๆอืมเออพี่น้อง อันมีเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถามว่าป้าคุณจะไปทำงานบ่เพิ่นเสียพาสปอร์ตหายป้าคุณไปเด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อกลับเข้ามาได้เลย
ไปพี่น้องเอ้ย
พี่
ป้าคุณสิไปโลดเห็นงานนะ
เขาเรียกเงินเห็ดบัตรเนาะ
เออคันเห็ดบัตรให้ป้าคุณบ่มีเงินเห็ดบัตรซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย
เพิ่น เพิ่นเสียพาสหายเห็นบัตรหายครับป้าคุณสิไปไปเด้อพี่น้องเด้อ
ไป มือใดก็ไปมือนั้น
จื้ออยู่พี่เพิ่นคอมเมนต์นะ ทักเข้ามาเฟซซาซุยเลยพี่น้องป้าคุณสิไป งานบ้านก็ได้เบิดอะไรป้าคุณเห็น
แม่น
เบิด ไม่ได้ป้าคุณบ่เป็นก็บอกป้าคุณป้าคุณก็ได้อยู่ดอก
เพื่อจะให้มันถือใจนะพี่น้อง ก็บอกว่าเห็นแต่เรื่องที่เรื่องป้าคุณเป็นทุกอย่าง ไปพี่น้องเลย ทักกลับเข้ามาโลดผู้ได้ว่าจะได้ป้าคุณไปเฮ็ดงานนะ หนูถามป้าคุณค่ะเด้อ
ไปลูกหมอ
ไป
ไปโหลดไปเลย
งานบ้าน ทำเหมือนครับคอยโทรไป
เรื่อง
เบิดมื้อ
คือควรซื้อซ้ำหั่นแหละ
อืม
เฮ็ดกินก็สิเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นก็สิเฮียนเอาพี่น้องเลย
จุดนักกับทูเพื่อนน่ะเนาะ
เออ
บ่ได้หมายความว่าเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องแต่ว่าแบบอาหารทางไทยเลยนะ
แม่น
แต่ว่าทางลาวเพิ่นก็เป็นทุกอย่าง
อาหารไทยเฮ็ดบ่เป็นกับบอกผู้ขา
อืม ก็เฮียนไปเนาะ จะได้บ่ขาดอะ
เอาผู้ขาน่ะกินยากูเดือนก็สิซื้อไปละลายพี่น้องเลย ยาลดไขมันนั่นแหละ
มันเบิดก็บ่ยากนะเบิดก็ส่งเงินมาเฮาสิไปขึ้นไปซื้อให้เนาะแม่
อืม
ซื้อให้แล้วก็
มันเบิดก็จะให้ร้านผาไปให้
ผากไปบ่ได้ยากพี่น้องเอ้ย
อย่าพุ่นบ่มีบ่
จ้ะ ถ้าเพิ่นเบิ่งลางเทื่อมันก็มี
อืม
แห่งดี
ถือซองไปหาเราเอา
ยาอยู่เมืองไทยนะแห่งดี
แม่น อืม
คลินิกแห่งดียา
แม่น
กวดอันเสกกับเพิ่นก็มีติ
ตัดออกหน้าป่าบ่ยากเรื่องยาน่ะคะแนนได้เงินส่งมาค่ะเฮาไปซื้อให้หน่อย
อืม อืม
ไปเขาสั่งมาเป็นชุดเป็นชุดแล้วก็ผากไปให้
อืม
บ่อนผาก็มีมันทันสมัยแหละ
แม่น
มันบ่ได้คือตะกี้
ผากยามากคือบ่เหาะจะเขือเนาะ เขาอีหนุ่มไปผาก เป็นกายหอดผากมันจะมันชุบจนหอดกายขวบ
เฮาก็ยังทันฮอดคือกัน
ฮอดแล้ว
ฮอดแล้ว อืม
เจ้าเลยมาแรงอ่ะ
อิหยัง
ยายัง
แล้วก็เอามาหลับกินอ่ะ
บอกแล้ว
อืม ได้ดีกับพอ
มะ
อืม
ทำแต่ยา
ผงกล้วย
ดี
อืม
ยาน้ำมันมะพร้าวลูกเขาฝากมา
อืมเป็นแห่งที่บ่ตื่นบ่
บอกแบบว่ามันหลุดความดันอีหยังหะนะ
อืม
ว่าบอกเบาหวานไงกิน ในท้องเราบ่มีเบาหวานเนี่ยเรากิน แต่มาเราผางหาแม่แม่นุ่มเอ้ยเราอะ ลูกผางมาให้ตามกวด
สามขวด ขวดยาสเต็ปเนี้ย
มาแล้วหากล่อง30 เมตร
แม่นฮอดแล้วบ่
ยังไปหอเขาก็โทรมาวะ เอาเบอร์ตั้งโทรเหมือนกันหายเขา
อืม
จักนาทีเนาะกินจนลืมนาทีนะวันน่ะ ลุกกันยังยาก ปวดสิลุก
ตัดข้างอยู่นะ
พอกันคลิปหนาพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องผู้ได้บาแสปลาคุ้นไปทำงานน่ะทักเข้ามาเฟซซาซุยเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีพี่น้อง ไปที่ไหน
สบายดีพี่น้อง